สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม มื้อนี้ก็มีส่งมอบนะครับ แทรกเตอร์ เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้น ใบมีดดันดินนา ผานพ่วน โรตารี่ครับผม ส่วนใบมีดดันดินนาเป็น เอฟ ดี หนึ่งหกสี่ อี นะครับพี่น้อง ผานพ่วนเป็นผาน สองสองหก อี Pro ครับผม ส่วนโรตารี่ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับพี่น้อง คันนี้ส่งทางไหนครับลูกพี่
ตรงอำเภอห้วยทับทันครับผม
ส่งอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คันนี้ก็ตรวจเช็คนะครับผม พร้อมใช้งานเนาะ เช็ครั่วให้ทุกจุดครับพี่น้อง เครื่องดีเกียร์ดีครับผม จะสามารถดาวได้ครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ กับอาจารย์มดรถแม็ก kubota ศรีสะเกษเราเจริญครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับผม